อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาดูผลหวยฮันลาวกันนะคะ <laughs> จะพูดฮานอยแล้วนะ มาดูผลลาวกันเนาะวันนี้นะคะ แอดขอมาอยู่ที่สูตรสามนะคะวันนี้ อ่ะสูตรสามนะคะ ออกกันเนาะ ออกอะไรเนาะออก เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะข้างล่าง ศูนย์เก้าเนาะโอ้โห แอดไม่คิดเลยนะว่าเก้าจะมานะคะเนี่ย แต่ในสูตรแอดเนี่ยมันติดเก้ากันเนาะตั้งหลายตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ในสูตรก็จะรู้เนาะว่ามันติดกันอยู่หลายตัวนะ ในสูตรนี้ของแอดนะคะ แอดให้ห้าหกเจ็ด ไม่มาเลยในชุดวิ่งเนาะ ชุดวิ่งของเรานะคะสามตัว ไม่มานะคะ ส่วนคู่ชุดเนาะแอดให้เพื่อนๆกันทั้งหมด สี่หก สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งแปดและศูนย์เจ็ดนะคะ ดีนะคะไปโผล่ในชุดนี้ของเรานะคะ อ่า เราถูกกันที่ศูนย์เก้ากันเลยนะคะตรงๆไม่ต้องกลับกันนะคะวันนี้ <laughs> ดีใจด้วยนะคะกับเพื่อนๆที่รับชมสูตรนี้กันนะ อ่ะ ก็จะเห็นอยู่นะคะว่ารับชมกันเยอะมากนะคะในชุดสูตร ลาวที่สามกันเนาะ อ่ะวันนี้แอดก็จะลงแค่สูตรเดียวนะคะไม่มีสูตรพ่วง เนาะ ไม่พ่วงสูตรกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะใช้เวลา พูดน้อยนะคะเพราะว่าเราพ่วงสูตรกันเนาะ อ่ะ ถูกกันไปในชุดนี้เนาะศูนย์เก้านะคะ อ่านะคะมาต่อกันเนาะวันที่อ่า ยี่สิบหก พฤหัสเนาะ ยี่สิบเจ็ดศุกร์ ยี่สิบแปดเสาร์ สามสิบอาทิตย์ หนึ่งจันทร์ โอ้โห ไปตรงกับชุดหวยไทยรัฐบาลกันเลยนะคะนี่ ใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดศุกร์ เดือนนี้จะมีสามสิบวันเนาะยี่สิบเจ็ดศุกร์ ยี่สิบแปดเสาร์ ยี่สิบเก้าอาทิตย์ สามสิบจันทร์ อ่ะวันที่สามสิบนะคะ ไม่ใช่เนาะ ก่อนวันหวยนิดนึงนะคะก่อนวันหวยไทยเนาะ หวยลาว อ่านะคะหวยลาวสูตรสามวันที่สามสิบ เนาะ ก็ ก่อนหวยไทยนิดนึงดีเหมือนกันนะคะ จะได้รับชมหวยลาวก่อนไปรับชมหวยไทยเนาะ <laughs> นะคะมา คำนวณกันนะคะ <coughs> อ่ะแอดจะบวกนะ บวกให้เลยไหมคะไม่ต้องมาบวกในนี้หรือว่าไง เพื่อนๆก็คงไม่อยากจะดูแอดบวกแล้วแหละนะคะอยากจะดูตัวเลขแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวแอดจะบวกเลยนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์เนาะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะได้เลขเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแอดจะมา ไม่เสียเวลากันเลยจับคู่กันเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนในชุดนี้กันก่อน ชุดวิ่งเนาะแอดจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในชุดนี้กันเนาะ มาชุดแรกนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะอ่ะทำไมมันไม่เหมือนกัน เลยเนาะชุดนี้เนาะ มาต่อเลยนะคะ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ชุดเจ็ดนะคะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ มาอีกชุดหนึ่งนะคะ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดและแปดเก้านะคะในชุดนี้เนาะ หวยลาวนะคะ อ่า อ้าวเรามาดูกันในชุดวิ่งกันนะคะ ในชุดวิ่ง วันนี้แอดจะให้วิ่งกันที่ อ่ะในงวดนี้นะคะ มันจะเด่นกันอยู่ที่ มีเก้านะคะเก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ อ่ะ ในชุดนี้ หวยลาว ในชุดวิ่งนะคะจะติดกันอยู่ที่ เก้า ศูนย์และหนึ่งเนาะ เพราะว่า เก้ายังอยู่นะคะและศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ และหนึ่งก็ยังอยู่ มานี้เราจะมาดูในชุดเพิ่มกันนิดนึงนะคะ แอดขอเพิ่มเลขนิดนึงนะคะ แอดขอเพิ่มกันที่ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์แปด และ หนึ่งแปดนะคะ อ่ะ แอดเพิ่มกันอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะเลือกเลขตัวไหนกันดีเป็นตัวเด่นนะคะ อ่ะ เมื่อวานแอดใช้สีเหลืองไปแล้วเนาะวันนี้แอดจะขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ เพื่อสลับกันเนาะ ในการ เราจะได้รับว่าอ่ะสีมันต่างกันนะคะ ของแต่ละงวดเนาะ อ่ะมาชุดวิ่งนะ แอดขอเอาสีเขียวเป็นชุดวิ่งนะคะ วิ่งเราจะวิ่งกันอยู่ที่ หนึ่ง นะคะจะติดที่หนึ่ง และ อ่ะเก้านะคะ ในชุดวิ่งจะติดที่เก้ากับหนึ่งนะ เนาะ มา ในชุดคู่นะคะแอดจะให้ชุดคู่ในเลขที่ แปดหก หกเจ็ด เจ็ดแปด และ หนึ่งสอง ศูนย์แปด หนึ่งเก้า กี่ตัวแล้วคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชุดเนาะ อ่ะ แอดขอเลือกที่นี่นะคะ หกชุด อ่ะเราจะติ๊กหางกันไว้เนาะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก แอดให้แค่หกชุดดีกว่านะคะวันนี้เนาะเยอะมากเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะ ไม่ชอบใจนิดนึงนะคะอู้เยอะจังอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะ เนาะ อ่ะ เราเน้นกันแค่นี้เลยนะคะในชุดลาวที่สามเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูลาวที่ หนึ่งที่สองและลาวพิเศษกันนะคะ แอดก็จะลงทยอยลงกันให้หมดเนาะ ให้มันครบๆกันเลยนะคะ อ่ะ ไปตามชมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนและกดติดตามนะคะ สนับสนุนช่องกับแอดนะคะแอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่า ก็ดีใจนะคะที่มีการช่วยเหลือสนับสนุนกับช่องเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เงินมากนะคะหรือเงินน้อยนะคะแอดก็ไม่เกี่ยงนะคะให้ตามศรัทธาของเพื่อนๆเลยนะคะ อ่ะแอดไม่มีการเรียกร้องนะคะว่าเท่าไหร่นะ แล้วแต่เพื่อนๆ จะมีน้ำใจหรือศรัทธานะคะ เนาะอ่ะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ที่แอดลงใน ล่าสุดนะคะ อ่ะแอดก็จะลาคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปหวยลาวสูตรที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ลาวพิเศษนะคะ เนาะ ที่เราทำทิ้งกันไว้เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้รวยๆนะคะเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะขอขอบคุณค่ะ